รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แล้วนะคะ จะเป็นในส่วนของเรียนเชิญ ท่านนิกรจรัสวงศ์ไพศาล ท่านทรงชัยแก้ววิไลค่ะ ท่านสมาชิกสภาเทศบาลเขต โม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปัน
มาเป็นประธานในพิธีมอบวุฒิบัตรนักเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลบางพูนรุ่นที่ 7 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ในวันนี้ ด้วยปัจจุบันประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ การเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้สูงอายุเป็นเรื่องที่ทุกภาคส่วนโครงการจำนวนทั้งสิ้น 100 คน และมีนักเรียนผู้สูงอายุที่ผ่านหลักสูตรโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลบาง
ผู้มีประสบการณ์ด้านชีวิตสูงกว่าผม นะฮะ ก็เรียน ท่านนายแพทย์สาธิต พิมพ์ขำ ผู้อำนวยการสำนักงานหลักประกันกองทุน สุขภาพแห่งประเทศไทยเขต 4 ท่านปทุมธานี ท่านนายแพทย์ปรีดากลับไปแล้วนะฮะ ท่านดร.เยาวรัตน์ มัชฌิมนะฮะ ฝ่ายพยาบาลศาสตร์ของเรานะฮะ ผมก็นำอันนั้นมาน้อมคิด น้อมนำใช้วิธีการคิดที่ผมจะทำให้พี่น้องของผมในเขตเทศบาลตำบลบางพูน
ลำดับต่อไปนางสาวคณิษฐาเกิดสุข ลำดับต่อไปนางพงษ์ฉัตรสม ลำดับต่อไปนางจันยาทองอยู่ ลำดับต่อไปนางจุรีรัตน์ตั้งชีวินสิริกุล ลำดับต่อไปนางทิพวรรณนาคบุรินทร์ ลำดับต่อไปนางเทพธิดาเกษม ลำดับต่อไปนางเพียรพรสิริ ลำดับต่อไปนางธาริลำดับต่อไปนางสุชานันท์เหมะ กราบขอบพระคุณท่านณัฐพลมงคลค่ะ ท่านรองนายก ยิ้มเลย ยิ้มค้างไว้เลยค่ะ ยิ้มค้างไว้ค่ะ
อีกรูปนะคะ หนึ่ง
ครับ วันนี้ก็เป็นวันภาคภูมิใจของพี่น้องชาวตำบลบางพูนหรือคณะผู้สูงวัยของชาวตำบลบางพูนหรือคณะผู้สูงอายุนะฮะเป็นวันที่รวมรุ่น ของโรงเรียนผู้สูงอายุเป็นรุ่นที่ 7 รวมกันนะครับก็ได้ความรู้หลากหลายเช่นความรู้พื้นบ้านความรู้กฎหมายในครอบครัวความรู้พื้นฐานต่างๆที่ในอดีตเราเคยเรียนมาผมเองก็ภูมิอกภูมิใจครับแล้วได้รับความอนุเคราะห์จาก คณะแม่บ้านทุกๆท่านเลยที่ให้ความร่วมมือซึ่ง ในขณะนี้ตำบลใกล้เคียงที่ผมเนี่ยผมขออนุญาตนะฮะก็ยังรวมกันไม่ได้แต่ผมได้รับความร่วมมือจากลูกบ้านที่รวมกันได้เพราะฉะนั้นก็มีความ ภูมิอกภูมิใจนะครับใน4 เดือนนี้จากที่ลูกบ้านไม่เคยรู้จักกันอยู่กันแต่ละหมู่ก็สามารถมารวมตัวกันรู้จักกันได้ก็เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ดีหนึ่งคือได้ปรึกษาหารือกันว่าแต่ละครอบครัวมีปัญหายังไงอะไรยังไงแล้วก็ความรู้พื้นฐานนี่จะแก้ไขกันยังไงก็บอกต่อๆกันไปเพราะฉะนั้นและอีกประเด็นที่สำคัญคือผมเป็นห่วงผู้สูงอายุเรื่องติดเตียงเนี่ยและผมเองก็ได้รับความอนุเคราะห์จากคณะพยาบาลแพทยศาสตร์ซึ่งเป็นวิชาชีพของเขาที่เขามาถ่ายทอดความรู้ให้กับคณะผู้สูงอายุของเราเพราะฉะนั้นก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จบอย่างบริบูรณ์แล้วก็มีคณะรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลปทุมธานีแล้วก็ผู้อำนวยการสปสช.เขต 1มาให้กำลังใจมาร่วมกันมอบวุฒิบัตรถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามภาคภูมิใจของผู้มีประสบการณ์ด้านชีวิตของเทศบาลตำบลพูนก็ขอขอบคุณมากเลยครับ